ไปให้แม่เขาดูก่อน
เสียงอะไรอ่ะ
เสียง
น่ากลัว
เสียงไม่ว่าง เสียง แม่ จากกุน ตะปุย ตะปุย
จะถึงห้อง
ช่องใคร
ช่อง
จริงเหรอ
คืออินสตาแกรม ตอนที่หนูแกะ
แม่หนูขอดู
ขอดูหน่อยมันเอามาดูด้วยกัน ยืมแป๊บนึงยืมแป๊บนึง
ยูน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งจะเพิ่ง
อ่ะเปิดอันนี้อ่ะเปิดอันนี้
ถ่ายคลิปก่อน
เปิดอันนี้
พี่
ในคลิปอ่ะ
เอาน้อง
ในโทรศัพท์
พ่อ
ไปดูที่ห้องก็ได้ แล้วเราดูวิวก่อน
ขอร้องนะ นี่พ่อก็ถ่ายเป็นจอดๆแล้วก็ตัดลง มันเยอะมากพ่อตัดไม่หมดหรอกกี่คลิปก็ไม่รู้นะ ถือ
ไปดูที่ห้องก็ได้ โอ้ย ถ่ายดีๆลูกเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนั่น ซ้ายมือนะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลเวิลด์
เฮ้ย iPad
แท็กซี่กันนี่เนี่ย
เขาจะขับปัดไปปัดมาทำไม
ใช่ไม่รู้จะขับไปทำไม แล้วคันหลังก็มากับพี่ไฟเสียเรา รู้เรื่องเลย แต่บรรยากาศฝั่งนี้ดู ข้างหน้าเราเป็นประตูน้ำนั่นโรงแรมโนโวเทล นี่ก็ใหญ่มันใหญ่ทุกที่อะ
อยากมาอีก อยากมาอีก
มันมีที่ให้เดินเยอะลูกที่ ไปยังไงก็ไม่มีทางหมดกรุงเทพอ่ะ เนี่ยก็เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยก็ถือว่าที่สุดเหมือนกัน ตรงนี้ แล้วมีสะพานข้ามไป ข้างหน้าเราเป็นประตูน้ำตรงที่เขาไปขายซื้อเสื้อผ้า
แม่หมอนเห็น baby tree พี่ไหม
หนูเอาไว้ข้างหลัง
อ๋อ
The Market
เพราะหนูกลัวมันหาย
ลูกแพลนไปสวยๆเลยลูกตรงไหน อันนั้นเป็นใบหยกอ่ะใช่ไหมใบหยกใช่ไหม
ทำไมไม่
ใช่ค่ะ
เอ้า
ข้างหน้านู้นนะข้างหน้าซ้ายมือ
ตอนไหน ในไปอยู่ เนี่ยนะเนี่ยนะ
อันนั้นเดอะมาร์เก็ตอันนี้ก็แต่ก่อนเป็นบิ๊กซี
อันนี้มัน เหมือนพี่เห็นอันนึงทางไป สุวรรณภูมิอ่ะมันเป็น
นี่ทางเชื่อมอันนี้ก็เสร็จแล้วแต่ก่อนมันยังเราก็มาทานอย่างนี้นะทางเชื่อมไปประตูน้ำ
สระน้ำที่ไหนอ่ะ เอาสัก3 นาทีก็จะจบ
ดูไอ้นี่มากเนาะแต่ดูมันดูไฮแล้วทุกวันนี้นะ
อยากลองนั่งน่ะตุกตุกอ่ะ น่านั่งอ่ะตุกตุก
ไม่เคยนั่งเลย
อันนี้เป็นแยกประตูน้ำ นี่โนโมเทลแบงคอก แพลตินัม อันนี้เป็นห้างอะไรนะ นั่นนะ
แพลตินัม
ตัวนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่แพลตินัมทางนู้นอันนี้ประตูน้ำเซ็นเตอร์
นั่นน่ะ ตึกนั้น
พาลาเดียมมันเปลี่ยนพาลาเดียม
ใช่ไหม
ชื่อมันเป็นพาลาเดียม ให้แม่ถ่ายรูปมากเลยอะน้องยิ้มแบบ ยิ้มสวยอ่ะยิ้มแบบ
นี่เราเข้าประตูน้ำนะตรงเนี้ย
น้องนี่ก็เคลียร์หมดแล้วเหรอประตูน้ำ
ไม่เป็นไรหนูมีซีเข็ดจากเพื่อน
อ่ะนั่งลงนั่งลง
นั่งลงลูกรถมันวิ่งเร็ว
อ่ะน้องน้องเอ็นไปบอก เร็วๆค่ะมันจะเวลาเบรก
นี่เป็นกรุงเทพยามค่ำคืนโอ้ว้าวว้าวว้าว
พอแล้วระวัง
พี่หอมมาช่วย
กับมุกคุณ
นี่เป็นประตูน้ำทั้งสองฝั่ง
รีบไปได้ไหมก็ไม่ใช่
แล้วแยกตรงนี้มันก็จะเป็น
อีกนานไหม ทำไมมัน
มันก็นานอย่างนี้แหละลูกเทพมันไม่ใช่ธรรมดานะ
ดูใหญ่จังเลย ตอนนี้เราถึงไหนแล้วเราใกล้เรียง เราอยู่รัชดาตอนนี้อยู่ไหน
ยังไม่ไกลหรอก ตอนนี้อยู่ประตูน้ำ
พอ
เสียงอะไร
นี่เป็นทางรถไฟ
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม
เสียงเบาๆหน่อยลูกเสียงเบาๆมันเข้าลิขสิทธิ์
มีเบบี้ทรีอยู่ไหม
ฮัลโหลมีเบบี้ทรีอยู่ไหม อ้าว เจอเบบี้ทรีแล้ว
พอเรามาถึงตรงนี้เราก็จะเลี้ยวขวา
ใช่ ดินแดงอนุสาวรีย์จะอยู่ซ้ายมือ เนี่ยคุณตามมาพักตรงนี้เมื่อคืนเซนจูรี่
ไหนสีแดงๆนี่เหรอ
ฝั่งนั้น
เพิ่นกลับหรอปะ
กลับแล้วคุณตาถึง101ตั้งแต่จอดรถ
ไม่ใช่ แม่แก้มมันจะเป็นแก้ม แต่อันนี้แก้มมันจะ
มันก็รูปวาดกับอันคนละแบบ
ใช่มันคนละแบบ
เราจะเลี้ยวขวาไปฝั่งดินแดงแล้วก
ตาก็ไม่เหมือนกันอันนี้ใสอันนี้ขาว
็ วิภาวดีรังสิต
อ๋อรูปแบบ
แต่หนูอยากได้ตาใสแล้วก็แบบนี้อ่ะแบบ แต่มันไม่ใช่อันที่ ถ้ามันเป็นตาใสหนูจะชอบถ้าเป็นตาแก้มถ้าเป็นแก้ม ลูกโกนเนี่ยหนูก็จะชอบ ถ้ามันมาพร้อมกันหนูก็จะชอบ แม่สมมติเราแก่แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาถ่ายแบบ ไม่ต้อง เปิดด้วย
เราก็จะซ้ายนะ
เดี๋ยว จะมาเปิดอะไรนะแม่
เราซ้ายเราจะไปวิภาวดี
กล่องจุ่มนะตอนนี้เราเอาออกมาก่อนก็กล่องจุ่มอะไรแม่
ของจุ่มเบบี้ทรี
เราจะมาลอง
รถไฟคันนี้
แกะ Baby Tree นะคะ
ซ้ายนี้เราก็จะออกวิภาวดี เราก็จะ ไปตรงจุดที่เรากลับรถอ่ะ
มันหนัก
เอาหน้ามารับแม่เอามาจุ่มอีกนะ
พี่จะเก็บตังค์ให้มันซื้อได้สักสองจุด
จุ่มเยอะ
ไม่เอา
จุ่มเยอะจัง
ก็แล้วแต่จะเก็บตังค์เอาสิ
เอาอันเดียวหนูไม่ชอบสองอัน
พี่ก็จะซื้อคนละคอลเลกชันไง อันนึงพี่จะซื้อมอลลี่ อันนึงก็จะซื้อ
อ๋อ
Crybaby
ได้ได้
พี่แค่อยากสะสมไม่ใช่หรอ
หนูจะซื้อคายเบบี้อีกอันหนึ่งหนูก็จะซื้อ อะไรนะเต้าแม่ เต้าไม่ใช่เต้าแม่
อันนั้นไง อันนั้นมันแพงเหรอลูกหอมอีกอันหนึ่งที่เห็นเขาถือกล่องใหญ่ๆชื่ออะไรนะ คล้ายๆชื่อมอลลี่อะกล่องคล้ายๆแบบเนี้ยอะไรดี
กล่อง
ชิมอน
อ๋อชิมอนชิมอน
ชิมอนเป็นอะไร
ชิมอนจะเป็นเหมือนอันนี้แหละแต่ว่ามันจะมีก้น
ชูนิโว
แล้วส่วน Baby Tree อันนี้ก็
อยากได้ชิมอน
แค่คอลเลกชันอะ
อันนี้เราวิ่งมา
เหมือนกันนั่นแหละ
กลับมาถึงนี่แล้วนะ
อันนี้
ตอนรับแม่เขา
สโมสรทหารบก
วันนี้หนูเคยเห็นที่แบบอยู่ในโฟคิงตอนนี้เขาออกมาตีกัน
ซื้อ อันที่เป็นผลไม้
ใครอ่ะ
แบบโฟคิง
อ๋อโฟคิง นี่มันเป็นรถเมล์ในตำนานนะลูก
น้ำเราเหลือไหมเนาะ
เดี๋ยวจะเอาปากกามา
หนูจะเปิดให้ดู
รถเมล์ของแฮปปี้แลนด์ยิ่งกว่านี้
แม่มีปากกา
สายอะไรนะ
นี่เรื่องมาทำอะไรอะ
สายอะไรนะตั้งต่อยที่มัน
สายแปด
เป็นตำนานอ่ะสาย8อ่ะแฮปปี้แลนด์เนี่ย <laughs> คือนี่
นี่จะเอาอะไรลูก
คือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อีกหนึ่งสัญลักษณ์ของ
นี่จะหาอะไรเอาปากกามาทำอะไร
กรุงเทพ
จะเอามา
ก็คือ
เอามาวงเหรอ
รถเมล์
เดี๋ยวไปวงที่นู่นดีกว่าที่บ้าน
เขาเรียกว่า อะไรนะเปิดประทุนหรืออะไรนะ รถเมล์เนี่ยคือตำนานของกรุงเทพ
20 ประตู
ตำนานของกรุงเทพ ตำนานที่ยังมีลมหายใจ
ไม่ติดก็ไม่เป็นไร
อันนี้เป็นกรุงเทพยามค่ำคืนนะครับเรากำลังจะกลับ ที่พักที่รัชดาซอย36ซอยเสือใหญ่ อันนี้เรามาจากจุฬา เราวิ่งผ่านเซ็นทรัลเวิลด์
นี่ไง
ผ่านประตูน้ำนะฮะ
แม่นี่ไง อยาก
แล้วเราก็มาเลี้ยวขวา
แบบนี้เอาใส่ไว้ที่เดิม
เข้าสู่วิภาวดีดินแดง
เอาไว้ทำไมไม่มี
อันนี้เรากำลังวิ่งผ่านสโมสรทหารบก
อยากได้มะพร้าวอ่ะคนละคอลเลกชัน
นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืน
มันไม่มีมะพร้าว
What is that?
นะครับ
เพราะอันนี้มันไม่ใช่
คือ 8 ปีแล้วที่เราไม่ได้มาสัมผัสบรรยากาศที่กรุงเทพ
แม่เอานี้
นี่เป็น
เอาดินมาดินมาแด
ครั้งแรกในรอบ8 ปี
เอามานั่งมานั่งเดี๋ยวเบรก
นั่งลงนะลูก
ข้างกินค่ะ
เพราะที่กรุงเทพ
อัมบอส
รถมันวิ่งเร็ว คือรถวิ่งเร็วมากนะ
อัมบอ
อยากได้
เอามา
เอาไหม
เอามาทางกันกำจุ่มพี่
เอาจิ้งจกไหม โอเคเอาเลยแลกกันนะ ไม่เอาอ่ะ อยากได้เหมือนเดิมอ่ะ อีก2 เดือน
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งเหรอ หนูว่าหนูน่าจะถึง900อยู่นะ ใช่ไหม
เก็บวันละ10 บาท
รู้ไหมว่า
10 คูณ 4
แม่รู้ไหมว่าไอ้หน้าอันนี้เนี่ยมันสามารถ
จะไปถึงฝรั่งเศสประมาณกี่โมง
4
ตี 4:30
ตี 4หมายถึงวันนี้เหรอ
แต่ถ้าเราดึงมันจะ
ค่ะพรุ่งนี้เช้า
ออกมาไม่ได้
หมายถึงถึงพรุ่งนี้เช้า
ถ้าเราเขย่าแบบนี้ไปเรื่อยๆอะแม่
ใช่
จนถึงที่พักใช่ไหม
ค่ะ
มันจะตก
คือพูดง่ายๆว่าอยู่บนท้องฟ้าแล้วนะ
หนูจะสะสม
แม่เราจะถึงบ้านก่อนเราจะถึงตูรูทก่อนเราถึงบ้านเราเอง
หนูจะไปหาสะสมเงินให้ได้ถึง900 บาท
ถ้าจะเอา
ครั้งหน้าเจอหนูแน่สองจุกเจอหนูแน่
หยอดไว้เลยนะคะหยอดกระปุกไว้เลย
ฉันน่ะ
แน่นอนค่ะ
ได้ต้อง10
ใบหมอนน่ะต้องเก็บตังค์ใบหมอนจะใช้เงินแม่ไม่ได้ แล้วเงิน1,000ที่แม่เอาให้อ่ะ
แม่จะโอนเข้าบัญชีค่ะ
อ๋อ
มันก็เป็นส่วนเก็บ
แหมตัวเองอ่ะ ซื้อตั้งเยอะ
ใคร
เดี๋ยวเอามาจ่ายอันนี้
ไม่คิดเอามาใช้เลย
หนูจะโหลดบัญชีตัวเอง
เดี๋ยวจะโหลดบัญชีเลย
พี่มีเงินเท่าไหร่ในบัญชี
ที่โทรศัพท์ที่พ่อทำให้หนู
ของหม่อนเดี๋ยวจะโอนเข้า 1,000ของพี่ 1,500
หนูมีโทรศัพท์แล้ว หนูมีโทรศัพท์แล้ว แต่มันอยู่กับพ่อ
หนู
หนูไม่ได้
ขอเงินกับแม่สัก50 บาทได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เอามาออม
ถ้าอยากได้ก็ต้องเก็บตังค์ต้องออม มันได้หมดแหละ ก็แยกนี้ที่เรามากลับรถ
ถ่ายรูปให้กัน
ไอ้ร้าน ก๋วยเตี๋ยวแม่อยู่แถวนี้เหรอ
อ๋อมันเป็นแบบตุ๊กตาลมลุกเหรอ
ใช่
เพราะมันมีไอ้ถ่วง
นี่มันมีหาง
น่ารักเนาะจริงๆอารมณ์คล้ายๆอันนั้นนะนี่ อะไรนะ
How be
หอมอะไรนะ เฟอร์บี้
อ่าคล้ายๆเฟอร์บี้
เฟอร์บี้เฟอร์บี้
แต่เฟอร์บี้มันไม่ได้นุ่ม เฟอร์บี้มันไม่ เอามาบี้มาโอ้ เอ๊ะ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 
เราก็จะวิ่งผ่านเซ็นทรัลลาดพร้าวอะเนาะกับเส้นโน้นอ่ะ
อ๋อข้างหลังมันทำไมนิ่มๆเนี่ยไว้ทำอะไร
แล้วก็เลี้ยวขวาตรงรัชดา
ก็ปกติ
เหรอ
มันสามารถเปลี่ยนหน้ากันได้ด้วยนะ
เอาถอดออกเหรอถอดหน้าออก
แต่อย่าทำเลย
อุ้ย
ไม่คือถ้าสมมติแบบเราไม่ชอบแบบอุ้ย
อ๋อ
ไม่น่ารักเลยอ่ะซื้อมาสองตัวก็แบบสลับกันได้
เออ โอ้ไม่เป็นไรหรอกอย่าไปทำ
อย่าทำเลยมันเหมือนกัน
เอาหน้ามันเหมือนกันทุกตัวหรือเปล่า
ไม่เหมือนกันบางอันก็ตาลูกแก้วบางอันก็อ้าปากบางอันก็แลบลิ้นบางอันก็ท่าเคี้ยวขนมบ้างเลย
สรุปแล้วหนูเห็นตุ๊กตาที่เอ็มวิทยวัฒน์ซื้อหรือยัง หน้าตาแบบยังไม่ศัลยกรรมแบบแม่ค้ำขำ
ตุ๊กตา
บางอันก็ไอ้ ดั้งไม่มี มันกำลังฮิตเหมือนมอลลี่นี่แหละแต่มันเป็นแบบหน้าบิดเบี้ยว หอมต้องไปดู
เอ็มไหนอะ
เอ็มวิทยวัฒน์
เนี่ยนะ
เออหนูก็ดูก็ได้ว่าตุ๊กตา ต้อง search หา
ช่องคุณเอม
หอมหน้ามันตลกมากถ้าไม่เป็นการบูลลี่กันคือหน้ามันขี้เหร่แบบ
อันไหนแม่เปิดให้หนูดูหน่อย
เนี่ย
มันเป็นความตั้งใจใช่ป่ะ
ใช่เป็นความตั้งใจ
เป็น
ราคาก็แรงด้วย
อาซู
แต่มันก็ได้รักตลกตลกอ่ะ
อันนี้คือเราจะดูแลอย่างดีคือจะไม่เอาออกไปไหนเลย
จริงเหรอ
ไม่เพราะว่าหนูจะจับถึง3 ครั้งไหมนั่นนะ
หนูเอาออกมาหนูจะยัดมันเข้าไปใน ไม่มีกล่อง
เฮ้ยมันเป็น <laughs> มันตุ๊กตาทั่วไป
หนูจะไม่ยัดมันเข้าไปในกล่อง
ไหน
เอาของตัวเองออกมาเล่นสิ
ไม่
ถ้างั้นก็อย่ามาเล่น
ตอนนี้รู้สึกง่วง
มันจะปวด
เราก็จะขึ้นตรง ถ้าเราเข้าในไม่ได้นะมันกลับรถนะเราลืมรอบนึงละ เราต้องตรงเดียว
ลาบูบูนี่ตัวใหญ่หนึ่งน่ารัก ตัวเล็กก็น่ารัก
โอ้ระบุ
สะสม
หมื่นมั้งนั่นน่ะ
อันนี้ตัวใหญ่กว่า
ตัวที่เขาตั้งโชว์
เอาไปโรงเรียนเอาไป
ขอดูหน่อย
แต่ปวดก็ได้
อย่าเอาไปโรงเรียนเลยไปหมอนพี่ว่าไม่เหลือกลับมาเลย
จะหาย
มันจะหายมันจะพัง
หมดวางเราก็มี
เก็บไว้ที่บ้านนี่แหละ
บ้านเขาให้มันนี่ตัวเล็ก หนูอยากให้อัน
นี่หอม
ไหน
น่ารักไหม
ตลกกับน่ารัก
หน้าน้องบูมากเลย
เส้นนี้มันลงมามันไม่ต้องติดไฟแดงเนาะ มันจะวิ่งผ่านมาได้เลยใช่ไหม
เฮ้ยแต่มันก็ได้อยู่นะน่ารักนะ
นี่เราก็จะผ่านเซ็นทรัลพระราม 9รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยรอบที่3รอบที่4
เยี่ยม
ถ้าตรงไปนี้ก็บางเขน
น่ารัก
พรุ่งนี้เราจะไป
อุ๊ย
เอนี่ใช่ไหม MRT
แก้ม
ใช่ไหม
อยู่ที่ลูกๆจะตื่นไหม
หรือว่าแก้มสีชมพูไม่มีลายที่จริงมีลายหัวใจ
ถ้าอยากที่จริงต้องตื่นนั่นแหละไปนั่นแหละ
เนาะมันจะได้ไม่เสียเวลา
หรือว่าแก้มไม่มีลาย
อุ้ยแก้มมันไม่เหมือนกัน
พรุ่งนี้เราต้องตื่นแล้วก็ไปพร้อมกันไป
แก้มมันไม่เหมือน
MRT
ไปทำอะไรก็
ก็ไปคัดใบเกิดของหนูไง
แลกกันไหม
แล้วเราก็จะไป MRT ไง
ไม่เอา
อยากได้แอน
เดี๋ยวพี่
แต่ว่าเราจะออกไปยังไง
ก็บอกว่าไม่เอาฉันอยากได้
ฮะ
เราจะออกไปก็ต้องไป
ถ้างั้นเอามา
ไม่
ก็เดินมาหน้าซอย
พอแล้ว เดี๋ยวพี่จะตั้งไว้
เราเดินมาเลยเหรอไกลอยู่
มันไม่ไกล
ตั้งไว้
แค่นั้นมันจะไกลได้ไง
ติดตั้งด้วย
พี่จะตั้งไทย
นี่ฮะหน้าไป แม่ดู
แต่เราอาจจะเป็นต้อง รีบกลับนิดนึงใช่ไหม
แม่นี่แม่ดูแม่
เสร็จธุระถูกปะ
ใช่ค่ะ
แก้ไหม
เกิน10 โมง
พอดู
เราก็ใช้เวลากลับบ้านนั้น
นี่ เอามาให้หนูด้วย
แต่ขากลับส่วนมากมันก็จะเร็ว
ถ้าสมมุติเราหันตาแบบนี้มันก็จะเหมือน เก๋
พี่ชอบตาแบบนี้มากกว่า
หนูก็ชอบ
อันนี้เรา ที่ตลาดนัดรถไฟ มันมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์เหรอ อันนี้เป็นแยกรัชโยธินเนาะใช่ไหม ไม่รู้นะ เลี้ยวขวาไปรัชดา
อยากได้จิ้งจอก
แต่ไม่ได้
ตรงไปเนี่ยมันจะเป็นบางเขนไปหอมเป็นอเวนิว
อยากได้จิ้งจอก
พอไปถึงบางเขนเราเลี้ยวขวาเราก็จะไปรามอินทรา
อ้าวจิ้งจอกอยู่ในกล่องเหรอ
บ้านของคุณตาอำนาจนะ หลังเดิมแต่ก่อนที่เราเคยอยู่อะ
<laughs> จิ้งจอกตัว
ได้ตัวหน้ากล่องจ้า เป็นไง จุ่มมาได้ตัวหน้ากล่อง เลิศมาก
จุ่มนี่หมายความว่า
คิดว่าจะแลก
สุ่มนะ
ไม่ได้เลือกเอาเลยอย่างนี้เหรอ
กล่อง คิดว่าจะแลกกล่อง
กล่องสุ่มที่จริงมัน
ใช่ก็คือแบบเอามาเลยหยิบมาเลย
ให้พี่ไม่
ก็คือคำว่ากล่องสุ่มเสร็จแล้วมันก็เป็นภาษาแบบ
แต่มันมีอยู่แล้วถูกไหม แต่เราไม่รู้ว่าจะได้สีไหนอย่างนี้เหรอ
จี
เออ เป็นภาษาที่แบบไอ้
อ่า
ภาษาวัยรุ่น
คือไม่ได้เลือกสีว่ากันเถอะ
สุ่มมาจากกล่องมาจากสุ่มเอา
ก็อยากได้ช้าง เดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาสักสองจุ่มไปเลย
แม่คะข้างหน้าเอา
โอ้มันต้องขับขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้ไหม
พ่อเราเห็นเขาขับรถในกรุงเทพแบบนี้พ่อกลัวนะ
ได้ไหม
ให้เก็บตังค์เหมือนกันค่ะ
พ่อมองว่ามันเกินไป
แต่ว่าถ้าซ้ำกันเราสลับกันนะโอเคไหมหมอน
อ่าฮะ
สลับกันเนาะ ถ้าสมมติว่าซ้ำนะ เราก็สลับกัน
ซอย36นี่มันเลยบางจากเอ้ย
สมมติหนูได้ตัวนั้น หนูได้ตัวเหมือนพี่
เลยปั๊มเชลใช่ไหม
เออ เชลไปนิโบแล้วก็เลยสะพานลอย
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าพี่ได้ตัวซ้ำแล้วพี่ไม่อยากได้ตัวซ้ำพี่ก็สลับให้ไปหมดมันก็ของมันไหมพี่ เข้าใจนะ
เราจะถึงที่พักกันแล้วซอย 36 เลยปั๊มไปก่อนเนาะ
พี่กลัวมันซ้ำเนาะ ถ้ามันซ้ำมันจะไม่สวย
ค่ะ
ใช่
แต่ตอนนี้เพราะว่าพ่อรู้สึกหมดแรงจริงๆนะ ตา
นี่แต่ตัวที่พวกเราได้น่ารักใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวนะ ไม่อยากซื้อน้ำ
เซเว่นไง
เออเออพอจอดได้ใช่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ซื้อน้ำกับแปรงยาสีฟัน
อ่ายาสีฟัน
ตัวนั้นใช้ไม่โอเคเลย
แม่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 
พี่หอมดูรถหรูข้างซ้ายมือ
เนี่ย
มามี
รู้สึกอยากเอาสิ่งนั้นเข้าไปในเซเว่น
อะไรนะ
แต่เอาเข้าไปไม่ได้
ไม่อะไร
เขาไม่ให้เข้าไป แต่ก็ไม่เป็นไร เอาไว้บนรถก็ได้
อย่าลืมบอกแม่ซื้อ